สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy คลิปนี้ครับหลังจากที่ผมได้เห็นตัวอย่างภาพยนตร์ทอภาคที่สี่ มันเลยทำให้ผมนึกคิดอยากจะจับสองไอเทมของ Gods of Thunder มา วี เอส กันครับซึ่งมันก็คือค้อน Mjölnir และ Stormbreaker นั่นเองครับไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าศึกการ วี เอส ของสองไอเทมครั้งนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน JoonnerMy เอาไปด้วยนะครับ สองไอเทมนี้ครับนับว่าเป็นอาวุธคู่กายของทอและเป็นอาวุธที่ทรงพลังมากๆใน MCU เลยครับมันได้พาเทพเจ้าสายฟ้าของเราไปพบเจอกับประสบการณ์มากมายไม่ว่าจะเป็นการพาไปทำลายหรือพาไปทำเจ้านายเกือบตายมาเริ่มกันที่ค้อน Mjölnir กันเลยดีกว่าครับ
ค้อนศึก Mjölnir ที่บังเกิดใจกลางดาวที่ลาลับอำนาจมันไม่มีสิ่งใดเทียบเท่าเป็นทั้งอาวุธทำลายล้าง และเครื่องมือในการสรรสร้าง เป็นอาวุธคู่ใจของกษัตริย์
ค้อนศึกอันนี้ครับจัดได้ว่าเป็นไอเทมที่อยู่ในระดับ top tier ของแอสการ์ดในตอนนั้นลูกหลานเชื้อพระวงศ์เท่านั้นที่มีสิทธิ์ได้ครอบครองอาวุธชิ้นนี้มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของกษัตริย์ครับและยังมีความสามารถมากมายไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนตัวเข้ามาหาผู้ที่ถือครองเมื่อเจ้าของต้องการจะใช้งานนอกจากนั้นก็ยังสามารถเหนี่ยวนำไฟฟ้าได้ดีมากๆถึงขั้นเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศฟ้าฝนพร้อมกับไฟฟ้าหลายพันโวลต์ลงมาได้โดยความที่ค้อน Mjölnir เหนี่ยวนำไฟฟ้าได้ดีมันจึงส่งผลมากๆให้กับผู้ถือครองอย่างทอโอดินสันที่ได้รับพรตอนเกิดให้กลายเป็นเทพเจ้าสายฟ้าค้อน Mjölnir เลยจะเข้ามาช่วยควบคุมโอดินฟอร์สในตัวของทอได้ดีขึ้นอีกหนึ่งความสามารถครับคือการเหาะเหินเดินอากาศของผู้ถือครองเพราะเมื่อไหร่ที่ผู้ถือครองเหวี่ยงค้อนจนสุดแรงได้ที่มันก็จะกลายเป็นใบพัดข้างกายและเมื่อเหวี่ยงมันไปข้างหน้ามันก็จะทำให้เราพุ่งไปได้เหมือนกับเหาะได้นั่นเองนี่คือความสามารถหลักๆที่เราจะได้เห็นก่อนที่ในเวลาต่อมาค้อน Mjölnir จะถูก buff พลังให้กลายเป็นของขลังและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นไปอีกซึ่งเป็นตอนที่โอดินได้เนรเทศทอให้ลงมาเป็นคนยโสนั่นเอง
จะเป็นเด็กยโส
เขาได้ร่ายคาถากำกับเอาไว้ครับว่าหากใครที่คู่ควรก็จะสามารถถือครองค้อนอันนี้ได้ซึ่งคำว่าคู่ควรมันเป็นคำที่กว้างมากครับเอาเป็นว่าผู้กำกับอยากให้ใครใช้ได้ก็เขียนบทลงไปเลยแล้วกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับค้อน Mjölnir ก็ได้กลายเป็นอาวุธที่น้อยคนจะเข้าถึงและใช้งานได้จากที่ก่อนหน้านี้ใครๆก็สามารถที่จะยกมันขึ้นแต่จากนี้ต่อไปครับถ้าหากใครไม่คู่ควรแรงจะเยอะมหาศาลแค่ไหนก็ยกไม่ขึ้นครับซึ่งการที่ค้อน Mjölnir ถูกกำกับไว้ด้วยคาถาของโอดินมันก็เลยทำให้เราได้เห็นอีกหนึ่งความสามารถของค้อน Mjölnir นั่นก็คือการเอาค้อนไปวางทับศัตรูไว้นั่นเองเป็นหนึ่งความสามารถที่ทอใช้บ่อยมากครับเพราะมันเป็นการหยุดศัตรูเอาไว้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนั่นเองส่วนที่เหลือก็เป็นเรื่องของทักษะการใช้งานของแต่ละบุคคลแล้วครับว่าจะชำนาญและท่วงท่าลีลาดีแค่ไหนซึ่งก็ไม่นานเลยครับค้อน Mjölnir ก็ต้องยุติบทบาทลงไป จากการปรากฏตัวของเฮล่าลูกคนโตของโอดินที่เปิดตัวมาบีบค้อนแตกแบบแหลกเป็นชิ้นเลยทีเดียวซึ่งส่วนนี้เพื่อนๆช่วยเสริมหน่อยนะครับว่าเป็นเพราะอะไรนางถึงทำลายค้อน Mjölnir ที่อุบัติขึ้นกลางในเดเวเลียได้อย่างง่ายดายขนาดนี้ทีนี้เรามาว่ากันด้วยอาวุธชิ้นที่สองของทอบ้างครับซึ่งนั่นก็คือ Stormbreaker นั่นเอง
นั่นเบ้าหล่อราชศาสตราฤทธาสูงสุดในแอสการ์ดสร้างสะพานไบฟรอสต์ได้เลยตามทฤษฎี
Stormbreaker ถือว่าเป็นอาวุธที่มีลักษณะคล้ายกับขวานกึ่งค้อนครับ มันถูก craft ขึ้นมาด้วยเบ้าหล่อที่พิเศษมากๆ และแข็งแกร่งกว่าราชศาสตราวุธใดในแอสการ์ดที่เคยมีมา ซึ่งถ้าเอาตามที่เราได้เห็นกันมาครับ คุณสมบัติพื้นฐานที่ค้อน Mjölnir มี เรียกได้ว่า Stormbreaker มีเกือบเท่าเทียมเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียกให้ลอยมาหาเจ้าของเหนี่ยวนำไฟฟ้าได้ แต่ก็อาจจะไม่เท่า Mjölnir เพราะว่าตอนที่ทอได้ถือครอง Stormbreaker เขาได้เข้าถึงพลังที่แท้จริงของตัวเองไปแล้ว อย่างพลังโอดินฟอร์สนั่นเอง นั่นเลยทำให้พลังสายฟ้าที่พุ่งพวยออกมาส่วนใหญ่จากค้อน Stormbreaker ผมเลยคิดว่ามันน่าจะออกมาจากตัวของทอส่งผ่านมายังขวานอีกทีครับ ที่สำคัญเลยครับ Stormbreaker ไม่มีฟังก์ชัน Touch ไอ ดี หรือ Face ไอ ดี เหมือนกับค้อน Mjölnir ครับ หมายความว่าใครๆก็สามารถเข้ามาใช้งานมันได้ แรงถึงยกได้ก็เอาไปใช้งานได้เลยครับ ซึ่งด้วยเหตุนี้เองทอเองก็เกือบจะตายมาแล้ว จากอาวุธที่เขาได้ craft มันขึ้นมากับมือ แต่ Stormbreaker ครับ ก็ยังมีฟังก์ชันที่ถูกปรับปรุงมาดีกว่าครับ นั่นก็คือการเหาะเหินเดินอากาศ ผู้ใช้งานไม่จำเป็นที่จะต้องเหวี่ยงค้อน ให้เป็นเหมือนใบพัด ให้เมื่อยมืออีกต่อไปครับ เก็บข้อมือนั้นเอาไว้ใช้งานอย่างอื่นได้เลย เพราะ Stormbreaker จะพาผู้ถือครองเหาะเหินไปพร้อมกับมันเลยได้นั่นเอง และนอกจากนั้นทีเด็ดของอาวุธชิ้นนี้ก็ยังสามารถที่จะสร้างสะพานสายรุ้งไบฟรอสต์ได้ อันนี้โคตรดีเลยครับ เพราะจะไปที่ไหนก็ได้ในจักรวาลแห่งนี้ ซึ่งนอกจากนั้นก็ยังจะมีจุดแข็งที่แข็งจริงๆอีกด้วย นั่นก็คือเจ้าขวานอันนี้ครับ มันสามารถทนทานพลังงานจากเศษซากจักรวาลอย่างมณีทั้งหกได้ ที่มัดรวมกันปล่อยพลังออกมา Stormbreaker บวกกับโอดินฟอร์สสามารถที่จะตีฝ่าแหวกพลังมหาศาลนั้นลงมาได้ครับ ผมไม่แน่ใจครับว่าถ้าค้อน Mjölnir บวกกับโอดินฟอร์สจะทำได้แบบนี้ไหม แต่ที่แน่ๆที่ Mjölnir ทำไม่ได้เลยก็คือการเข้าไปจามอยู่บนหน้าอกของธานอส จนธานอสเกือบตายครับ ซึ่งในท้ายที่สุดจนแล้วจนรอด ธานอสก็ได้ตายด้วยน้ำมือของ Stormbreaker ไปในที่สุดนั่นเอง ถึงตอนนี้ครับ ถ้าจะตัดสินในเรื่องของความโหด ความจัดการศัตรูได้อย่างอยู่หมัดก็ต้องยกให้ Stormbreaker ที่มีด้านคมเอาไว้ปั่นหัวศัตรูหลุดออกจากบ่า ถ้าถามว่าค้อน Mjölnir ทำอะไรในทำนองนี้ได้ไหม ก็พอได้ครับ อย่างในคลิปนี้
ใครจะเอาอีก
ต้องบอกเลยว่าในเรื่องของการทำลายศัตรูค้อน Mjölnir ก็ไม่ได้เป็นสองรองใครเลยครับแต่ถ้าพูดถึงความเด็ดขาดก็คงจะต้องยกให้ Stormbreaker ในด้านของลูกเล่นแพรวๆถ้าจะพูดถึงเอาแบบใช้งานได้จริงๆและเป็นประโยชน์สูงสุดก็คงจะต้องเป็น Stormbreaker อีกแล้วล่ะครับที่สามารถที่จะเปิดสะพานสายรุ้งไบฟรอสต์ได้แต่แต่แต่ค้อน Mjölnir ที่มีลูกเล่นเอาไว้ทับศัตรูแล้วลุกไม่ขึ้นก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันสำคัญที่แตกต่างกันไปครับแถมณปัจจุบันนี้ค้อน Mjölnir ที่แตกไปแล้วแล้วกลับมาประสานกันใหม่ใน Thor Love and Thunder ก็ยังได้โชว์ลูกเล่นแพรวๆแบบใหม่ที่สามารถใช้งานแบบตีกระจายได้ซึ่ง Stormbreaker ก็เหมือนจะพยายามเป็นแบบนั้นเหมือนกันครับแต่สุดท้ายก็โจมตีได้ทีละเป้าหมายเหมือนเดิมซึ่งก็นั่นแหละครับถึงตอนนี้ไม่อาจตัดสินได้เรายังไม่รู้เลยว่าค้อน Mjölnir ใน Thor Love and Thunder จะมีลูกเล่นอะไรอีกถึงตอนนี้ผมก็เลยอยากจะบอกว่าไอเทมสองชิ้นนี้มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปครับ Stormbreaker ที่ดูเหมือนว่าจะมีภาษีดีกว่าในเรื่องของการเป็นสะพานสายรุ้งไบฟรอสต์และมีด้านคมที่สังหารศัตรูได้อย่างทันท่วงทีแต่ก็มีข้อเสียว่าถ้าหากมันดันไปอยู่ในมือของศัตรูเจ้าของเดิมอาจจะตายได้ด้วยอาวุธชิ้นนี้ก็เป็นไปได้ครับแถมมันทั้งใหญ่ทั้งยาวและดูเทอะทะพอสมควรด้วยส่วนค้อน Mjölnir ครับผมรู้สึกว่าคล่องตัวมากกว่าและคาดว่าน่าจะใช้สายฟ้าได้ดีกว่าด้วยซึ่งถ้าหากว่าสายฟ้าที่รุนแรงและหนักหน่วงเพียงพอในการที่จะสังหารศัตรูผมก็ถือว่ามันทัดเทียม Stormbreaker ได้เลยนะครับแถมยังจะดีกว่าด้วยเพราะมันสามารถโจมตีศัตรูได้ทีละหลายเป้าหมายแต่ก็โอเคครับมันอาจจะไม่สามารถเป็นสะพานสายรุ้งไบฟรอสต์ได้แต่ค้อน Mjölnir ก็สามารถที่จะลอยข้ามดวงดาวมาหาเจ้าของได้เหมือนกันนะครับในเรื่องราวของความหนักหน่วงและดุดันนั้นยังไงก็ต้องเป็น Stormbreaker ที่สามารถสังหารศัตรูได้อย่างเด็ดขาดแถมยังมีฟังก์ชันเดินทางข้ามอวกาศได้ด้วยแต่ในเรื่องของความคล่องตัวถือไปไหนมาไหนดูไม่เทอะทะและโจมตีศัตรูระยะกลางได้ก็จะต้องเป็นค้อน Mjölnir แล้วล่ะครับซึ่งส่วนตัวสำหรับผมครับก็ต้องบอกเลยว่าความรู้สึกของผมนั้นชอบ Stormbreaker มากกว่าครับเพราะตอนนี้พอได้เข้าถึงพลังโอดินฟอร์สได้สำเร็จแล้วเรื่องของการคุมพลังงานน่าจะไม่มีปัญหาและส่วนสำคัญที่ผมชอบนั่นก็คือเจ้า Stormbreaker สามารถเป็นสะพานสายรุ้งไบฟรอสต์ได้ที่จะทำให้เราเดินทางไปไหนมาไหนในจักรวาลแห่งนี้ได้ซึ่งส่วนนี้เองแหละครับที่เป็นส่วนที่ทำให้ผมตัดสินใจชอบ Stormbreaker มากกว่าค้อน Mjölnir ส่วนค้อน Mjölnir ก็อย่าเพิ่งน้อยใจครับรอดูต่อไปในทอภาคที่สี่ครับของดีทีเด็ดอาจจะมาในหนังเรื่องนี้ก็เป็นไปได้ซึ่งในตัวอย่างเองเขาก็ได้เรียกน้ำย่อยให้เราได้เห็นมาแล้วอันหนึ่งถึงความสามารถใหม่ของค้อน Mjölnir นี้นั่นเองถามเพื่อนๆกันเลยดีกว่าครับว่าชอบอันไหนมากน้อยกว่ากันแล้วทำไมถึงชอบคอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ JoonnerMy เอาไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ